สวัสดีนะครับ วันนี้ผมมาพบกับ อ่า A K Gamer นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับการทำฟาร์มนะครับ ฟาร์ม อ่า ฟาร์มสัตว์นะครับ แบบ auto นะครับ มันก็จะฆ่าให้ แล้วก็ อ่า drop มาเป็นเนื้อให้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องสร้างนะครับที่อยู่ของพวกมันนะครับ จะสร้างพื้นหรือไม่สร้างก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ อันนี้ที่ผมสร้างขึ้นมาก็เพื่อความสวยงามนะครับ อ่า สร้างด้วยบล็อกดินเลยก็ได้นะครับ ก็เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นนะครับ โดยการสร้างบล็อกยาวประมาณแปดบล็อกนะครับ และเทน้ำลงไปตั้งแต่ต้นบล็อกนะครับ น้ำก็จะมาสุดที่บล็อกที่แปดนะครับ ก็จะมาจบอยู่ที่ตรงนี้พอดีนะครับ อ่า ที่เหลือก็มาต่อ มาต่อนะครับ อ่า ผมก็จะมาต่อบล็อกให้มัน drop นะครับ มาเป็นเนื้อไหลลงไหมอันนี้ก็นำไปใช้กันได้นะครับสำหรับคนที่เล่น เอาไว้สร้าง อ่า เอาไว้ทำแบบค่าอัตโนมัตินะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ความสูงก็ระยะให้ประมาณนะครับ พอประมาณนะครับ ก็สูงพอตัวนะครับ แล้วเราก็มาหาที่กั้นนะครับ แล้วก็เป็นช่องให้ผ่านไปได้ด้วยนะครับ อ่า ผ่านปุ๊บ อ่า ผมก็จะทำเป็นตัวอย่างของผมนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ความสวยงามก็ต้องปึ๊บปึ๊บ ผิดด้านอีก นี่ นะครับ ผมก็ต้องขอใช้แบบ อ่า กรงกันแล้วกันนะครับ เอาอะไรดี เอาเป็น บัวนะครับ เอาวัวนะครับ กรงอยู่ไหน อ่า อยู่นี่ กรงนี้ก็สามารถสร้าง อ่า ไม่ว่าจะเป็น monster หรือสัตว์ต่างๆได้นะครับ นี่นะครับ เอาไข่วางไว้อย่างนี้ก็จะมาอย่างนี้นะครับ อ่า ใช้ได้ใช้ได้ ผมขออีกหนึ่งอย่างนะครับ รอมันรอมัน ตกลงมาซะ ไอ้พวกนางโง่ โอ้เย่ มึงตกลงมากันแล้วใช่ไหม กูรู้ว่ามึงต้องตก อ้าว ไอ้สัตว์ ทำไมไม่เป็นดอกเป็นไอเทม อ้าว ขอแก้ไขสักครู่นะครับ ทำไมมันไม่ได้ฟะ อุตส่าห์ซื้อ อ่า ค้นคว้ามาอย่างดี ก็ มีปัญหาตรงไหนวะ อ่า ใช้ได้ ก็ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะ ทำให้พวกสัตว์พวกนี้นะครับ ตกลงมาแล้วก็ drop เป็นเนื้อให้นะครับ แต่ทำไมมันไม่ตกลงมาผมก็ ยังสงสัยอยู่นะครับ ผมก็จะลองแก้ไขดูนะครับ อ่า ลองเปลี่ยนนี้ดู นะครับ ขอเปลี่ยนเป็น อ่า แผ่นป้าย ก็แล้วกันนะครับ แผ่นป้าย อ่า ฆ่ามันฆ่ามัน ไอ้สัสมึงตาย ลงมากันใหญ่เลย อ่า ก็ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ จะ drop เป็นเนื้อให้นะครับ อ๋อทำไมเป็นงี้ฟะ อืมหยุด แป๊บนึง แก้ไขแก้ไขด่วนแก้ไขด่วน อ่าก็น่าจะมาเป็นผลมาจากอ่า อะไรนะ ไฟไหม้นะครับอ่า เราก็จะทำแบบนี้ก็ได้นะครับอ่า ทำแบบนี้ก็ได้นะครับสร้างความสูงให้พอที่มันจะตกลงมานะครับ อ่า ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ดูไปก่อนนะครับ อ่าแล้วผมก็จะไปศึกษามาใหม่นะครับก็ต้องขออภัยนะที่นี้ถ้าทำไม่สำเร็จก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับคลิปหน้าเราก็จะมาต่อคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยครับ